พื้นที่น้อยก็ปลูกหอมได้
ปลูกหอมในขวดน้ำแบบนี้ แค่มีขวดน้ำดื่มแบบนี้ก็ปลูกหอมได้แล้วนะคะ
กด Subscribe ช่องบ้านเฮา indy กันไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะคะ
นำท่อ PVC ที่เหลือใช้มาตัดให้พอดีกับความสูงของขวด นำท่อ PVC ที่เราตัดมาเจาะรูเพื่อที่จะให้น้ำระบายออก นำขวดน้ำมาเจาะรูให้พอดีกับขนาดหัวหอม ทำแบบนี้ให้รอบๆขวดเลย นำดินที่เตรียมไว้มาใส่ลงในขวดทีละชั้น แล้วนำหัวหอมที่เราเตรียมไว้ ค่อยๆใส่ลงไปในรูที่ขวด ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทีละชั้น นำท่อ PVC ที่เราเจาะรูเอาไว้ ค่อยๆใส่ลงไปจนสุดถึงก้นขวด นำส่วนของฝาขวดที่เราตัดเอาไว้สวมลงไปในท่อ PVC อย่าลืมเจาะรูที่ก้นขวดกันด้วยนะคะ เพื่อให้น้ำได้ระบายออก
ปลูกหอม2 อาทิตย์ได้กินเลยแบบนี้ ใช้ดินโปร่งๆ อย่าให้มันแฉะจนเกินไปนะคะ การรดน้ำ สังเกตว่าในนี้จะมีแค่ไอน้ำ แล้วข้างในนี่จะเป็นแนวชื้นนิดหน่อย ค่อยๆรดน้ำไม่ต้องรดเยอะนะคะ เราก็จะได้มีหอมไว้กินที่บ้านแบบนี้เลย 2 อาทิตย์ได้กิน ลองเอาไปทำกันดูนะคะ
กด Subscribe ช่องบ้านเฮา indy กันไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะคะ